สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่น Ford สุดคุ้มครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบหนึ่งคันนะครับเป็นรุ่นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ XLS นะครับคันนี้เนี่ยราคาตัวรถจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมากับรถสีสีนะครับมีสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินและสีน้ำเงินคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมครับว่าด้วยรุ่น XLS ที่ตอนนี้จัดโปรโมชั่นชุดแต่งรอบคันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็น่าสนใจแค่ไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะ สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ XLS มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและเกียร์อัตโนมัติถึง หก สปีด ด้านหน้าผมมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร Ford นะครับ ตัวอักษร Ford ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้อย่างคันนี้ทำเป็นสีดำขอบแดงนะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี สาม ดวง ซึ่ง เราสามารถเปลี่ยนไฟได้นะครับเป็น แอล อี ดี สีขาวหรือว่าเปลี่ยนตัวอักษรเป็นสีอื่นๆก็ได้ตามความต้องการนะครับ สำหรับ XLS มาพร้อมกับไฟหน้าที่จะเป็น แอล อี ดี Reflector นะครับพร้อม Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ด้านล่างมีการเพิ่มเติมตัวไฟตัดหมอกให้กับคุณลูกค้าติดตั้งจากโรงงานเลยนะครับและมีเส้นคาดโครเมียมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวไฟตัดหมอกหน้าแล้วก็บริเวณกระจังด้านหน้าด้วย ดูหรูหราดูโดดเด่นแล้วก็ดูแข็งแรงบึกบึนด้วยนะครับ สำหรับด้านข้างมีการติดตั้งซุ้มล้อขนาดหกนิ้วพร้อมหมุดนะครับเพื่อรับกับล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับ อย่างคันนี้ก็เปลี่ยนแม็กจากเดิมเป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ใส่แม็กของ Cosmic ให้นะครับ เป็นสเปคยางจะเป็นสองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับได้แก้มยางที่ใหญ่ขึ้นได้ความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งคันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อยู่แล้วนะครับหน้าดิสหลังดัม สำหรับสี่ประตูมาพร้อมกับระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วย ด้านข้างมีการติดตั้งตัวสติกเกอร์ตกแต่งลายด้านข้างให้กับคุณลูกค้านะครับมีแบบมีลายให้เลือกเกือบสี่สิบแบบเลย คันนี้ลูกค้าต้องการเป็นแบบ สี two-tone นะครับสีเงินตัดสีแดงก็สามารถใส่ทำได้ด้วยนะครับ รุ่น XLS ยกสูงจากโรงงานนะครับมีติดตั้งตัวบันไดข้างจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ ขนาดใหญ่นะครับพร้อมร่องระบายน้ำกันลื่นด้วยนะครับ แล้วก็ เหยียบได้เต็มฝ่าเท้า กระจกหูช้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วนะครับแล้วก็เป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถ ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้าเลือกระดับความเข้มได้ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ มีติดตั้งกันสาดประตู เผื่อช่วงฝนต้องการน้ำฝนไหลเข้าห้องโดยสารหรือว่าช่วงหน้าร้อนเราจอดตากแดดเนี่ยเราสามารถลดกระจกลงมาเพื่อให้ความร้อนจากภายในห้องโดยสารระบายออกมาเป็นการถนอมวัสดุภายในห้องโดยสารด้วยนะครับ มือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ สำหรับด้านท้ายนะครับมีติดตั้งตัว roll bar เหล็กของ Outlander ให้นะครับ ยึดติดกับตัวรถ มีบันไดเหยียบข้างให้นะครับ สำหรับหยิบสัมภาระจากท้ายรถเหยียบขึ้นไปหยิบสัมภาระจากด้านข้างได้เลยนะครับมีทั้งตำแหน่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา สำหรับท้ายรถนะครับมีติดตั้งตัวครอบฝาท้ายให้กับคุณลูกค้าตัวอักษร Ford นะครับ ทำสีได้เช่นเดียวกันอย่างคันนี้ทำเป็นสี two-tone สีดำขอบสีแดงนะครับ พร้อมติดตั้งกันชนท้ายเหล็ก Outlander ให้กับคุณลูกค้าด้วย ได้ทั้งความดุดันนะครับนอกจากกันชนเหล็กอ่ากันชนท้ายเหล็กแล้วก็ยังเพิ่มห่วงลากจูงสีแดงทรงโอเมก้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ ตัวฝาท้ายนี้ก็ดีไซน์ใหม่นะครับมีไฟเบรกตรงที่สาม เป็น แอล อี ดี เห็นจากระยะไกลได้ด้วยนะครับ ได้ความหรูหราด้วยแล้วก็ตัวโลโก้ซ่อนกล้องมองหลัง นะครับอยู่ในโลโก้ เนียนเลยนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะเป็นภาพสีนะครับโชว์ที่หน้าจอกลางมีเส้นบอกระยะด้วยนะครับ คุ้มค่าน่าใช้ ตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งรอบคันหรือว่ากรณีที่ลูกค้า ไม่ชอบชุดแต่งอยากได้เป็นดอกเบี้ยศูนย์ก็มีให้ด้วยเหมือนกันนะครับ สำหรับลูกค้าสนใจสี่ประตูอยากใช้เงินออกรถน้อยหน่อยก็ มีนะครับเรามีโปรโมชั่นออกรถใช้เงินไม่เยอะด้วย ครับก็จบไปแล้วนะครับกับรุ่นสี่ประตูยกสูง XLS Gear Auto คันนี้นะครับกับโปรโมชั่นที่ตอนนี้จัดอยู่ก็คือฟรีชุดแต่งรอบคันสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับและช่องทาง YouTube โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ คุณลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ถึงบ้านฟรีด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่เด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ